เอาดิเอาดิเอาดิ
หน่อยได้ป่ะ แบบนึงแบบนึงนี่มึงให้คนดูเยอะๆเยอะหมดได้ป่ะ แต่ก็จะตกถนนใหญ่ก็ไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เต้นตอนนี้เดี๋ยวมีคนมาขึ้นในซวยนะเนี่ย
ต้องเลยรถได้ป่ะ อย่ามองดิ
อย่าใกล้กูดิอย่าใกล้กูดิ
เดี๋ยวกูก็ให้นี่ใบเตยยังไม่ออก โอ้โหไปลงคงจะหานะหนูเล่นสองแถวเลยเหรอ ทุกวันเป็นแท็กซี่ทุกวัน มาเป็นไอ้นี่ดิ มึงมาเป็นไอ้นี่ดิเอาเรื่องนี้
ไอ้ใครวะ
อย่าเจ๊กินแล้วค่ะ
เอาไม่ได้ยินเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ มาคนละอันกับโบ อายเขาอะ
รถฟัง
ไม่น่าเตานะ เอาทำไปได้ ฝากจ่ายตังค์ด้วยนะ เอาปูปู
เอาเร็วเดี๋ยวมีคนขึ้นมา
วิ่งตัดตามเลย
มองอะไรอ่ะ
เอายังไม่ถึงตอนนั้นนุกเลยอ่ะ
เฮ้ยรีบรีบเร็วเร็ว
กูสต็อปไว้ก่อนดิ
เอาเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวได้โดนหรอกนี่
ไม่ชอบ
เอาไม่ไม่รอหนูเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนขึ้นนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบสนุกตรงนี้เลย
เป็นอาหารดิเป็นอาหารเอาที่ตัวเองก็ได้อ่ะ ไม่เห็นไม่เห็น
ขอดูสักหน่อยอ่ะขอดูสักหน่อยดิขอดู
นี่ก็เปิดแล้ว
แหน่มาหน่อยใหญ่ แม่
มองแล้ว
เต๊ะเต๊ะอ่ะ
นี่อย่างนี้มึงอย่างนี้ป่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
เกมไม่ทำหรอกแก
ไม่ปล่อยให้เออคนเดียวก่อนเออจะไม่เอาก่อนอากาศเออไม่เอาก่อนอากาศ
เอาเพลงไงเพลง
เพลงเพลงให้มึงเต้น
ตอนแรกจะถือให้อ่ะ
ไอ้ในกระเป๋าไอ้นี่น้องกูบอก ตัวหล่นเลยมันยิ่งบ้าๆอยู่มึงนี่ก็ได้ปะ
เออ
เฮ้ยตกตก
พยากรณ์อากาศ
ตก
บอกแม่
ตกแน่พี่มึงอ่ะ
พยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศด้วย
เอาไปเอาไปเว้ย มันมี
ขอดูแต่หน่อย
ใครเดียพี่ฟ้าอ่ะ
เออ
กูว่าหนูเขาไม่กลัวกันจบ
ติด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  เออน้อง
ต้องตบหวยดองใส่แกแหละ
จบแล้ว
เออกูบอกให้พยากรณ์อากาศก็ไม่พยากรณ์อากาศนะเว้ยมาติดติดตอนนี้นะคะ
ดีแล้วมึงไม่เข้าไปเพราะว่าเดี๋ยว